สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Blox Fruits นะครับ เราจะมาทำ24 ชั่วโมงใน Blox Fruits นะครับ แบบ มาครับ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งอ่ะขอโทษนะครับ วันนี้เราจะมาล่าบอสทุกเกาะนะครับ
นี่ บอสคุณเนี่ยยังไม่ใจอ่อนอีกเหรอ
รอก่อนครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษนะครับ
ส่งแต่ใจหรือเปล่า แล้วคนของคุณเนี่ยคอยรายงานทุกอย่างไหม ดูแลเขาดีหรือเปล่าเนี่ย โอเคโอเค ถ้าคุณไปไล่เมื่อไหร่เนี่ยบอกฉันด้วยแล้วกัน
หลังจากนี้จะเงียบนิดนึงนะครับ เพราะมันไม่มีอะไรจะพูดจริงๆครับ
ฉันอยากไปเจอไอ้ฉัตรต่างหาก อ๋อแค่นี้นะ เฮ้ยสำคัญตัวเองผิด เฮ้ย เสียงอะไรอะ
เริ่มจากบอส ผลเพชรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปให้ถึงกันครับ
ไอ้ติง แกมาที่นี่ได้ไง
เครื่องจะกระตุกนิดนึงนะครับ พื้นที่มันเต็มแล้วครับ รอก่อนแล้วเกิดไหมเอ่ย ขอให้เกิดนะครับ โอ้ไม่เกิดเด็กครับ งั้นไปบล็อกสปินนะครับ ขอโทษนะครับ ผมไม่มีตังค์นะครับ ผมเลยเติม Robux ไม่ได้ ถ้ามีโอกาสผมจะเติม Robux และเสกบอสให้ทุกคนได้ดูครับ ไปที่บอสสปริงกันเลยครับ ไม่อยู่ ถ้ามันไม่อยู่แล้วก็โหซวยแน่นอน ไม่ ต้องอยู่ดิครับ ต้องอยู่ดิครับ มันต้องอยู่ นี่ยา คาตาโคเรีย คาตาคุริไม่โดน ขอโทษครับ
คืนนี้เราได้คัดทั้งคืนแน่
สปริงไม่เกิดครับ แต่บอส
นี่วะ
โซฟาเกิดครับ เราจะไปตี คูซันกันนะครับ
แถมยังให้นาง
บอสตัวแรกที่เราจะตีวันนี้คือคูซันนะครับ
คัดเดียวด้วย นายคิดอะไรของนายวะ นายก็คงอยากได้มันไปไวๆมั้งพี่ ได้ค่ะนาย เดี๋ยวชบาจะช่วยนายไล่มันเอง
มาครับ เรียบร้อยบอสยังกันนะครับ งั้นเริ่มกันเลยนะครับ
นี่นายจะพาฉันไปไหนกันแน่ กลัวเหรอ แล้วฉันควรจะต้องกลัวหรือเปล่า
ขอโทษครับ ผมสู้ไม่ค่อยเก่งครับ
ให้เป็นคนที่น่าประทับใจ เทคโนโลยี
เห็นไหมผมเล่นไม่ค่อยเก่งขอโทษนะครับ เชื่อ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งขอโทษครับ เดี๋ยวได้แล้ว โอ้ยเจ็บเจ็บขอเปิดคลิปสเก็ตนะครับ ออกไป อย่ายุ่งกับฉันไม่ มานี่ แตกไป เรียบร้อยบอสตัวแรกของเราตายแล้วครับ ไปบอสต่อไปกันเลย อุ้ย ไปผมลืมขอโทษนะครับตามจริงมันต้องไปบอสมันก็บ้านก่อนขอโทษนะครับขอโทษนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตีบอสอุกกาบาตด้วยเลย ว้าวเขาคงไม่ตีผมใช่ไหม ไปเลยจ้า โอเคดูท่าเขาน่าจะไล่ตีผมเนี่ยอ๋อไม่ตีไม่ตีโอเค ไปบอสอุกกาบาตบอสต่อไป อยู่ครับบอสอุกกาบาต มาครับงั้นเริ่มกันเลยนะครับ เรียบร้อย ขึ้นรอครับ ปึ๊บเดี๋ยวแล้วแย่แล้วย่าเออ
ของ
<laughs> เพื่อ เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะครับทุกคนไม่ต้องตกใจ แตกไหมเนี่ยได้เวลาแตกของแกแล้ว บอสตัวนี้ชื่ออะไรก่อน บอสตัวนี้มันชื่ออะไรครับช่วยบอกผมทีลืมแล้ว อ๋อเข้าใจครับอ๋อรู้แล้วครับ โซจิโทระนี่เองรู้แล้วละ โซจิโทระแกต้องตายในวันนี้ เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยโอ้โหโดนต่อยตาย ไปต่อ บอสต่อไปเลย บอสต่อไปนั่นก็คือ บอสอะไรวะ ผลควันนั่นแหละครับ เรียกผลควัน <laughs> ผลควันนะครับ เราจะเริ่มไปแล้วครับดูเลือดเราก่อน วันนี้เกิดไหมเกิดครับ บอสตัวที่3นะครับบอสผลควัน นะครับทุกคนนี่เป็นพลเอกเลยนะครับ
จริง ฉันเป็นเด็กที่
แม่เราเปิดกัน เพราะนางไม่มีเตรียมครับเฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้โหนี่เจอดาบฮาโตคุรินี่แน่ อ๋อเฮือ
เป็นหลานเนี่ย
นี่เอานี่ไปแบก เฮ้ยมือจะหมดได้ โอ้โอ้โอ้ นี่แน่ตายซะ ย่า ขอปิดท้ายด้วยท่าสีเสือของ เรียบร้อย ไปบอสต่อไปกันเลยครับ
น้ำมันเมล็ดกัญชาสกัดเข้มข้น 6 เท่าที่มีโอเมก้า
นั่นคือ
369 ช่วยลดไขมันเลว 1 กล่อง 30 แคปซูล
บอสผลน้ำแข็ง
เป็นไข้เลือดออก
หรือพลน้ำเอกที่เอ้ยไม่ใช่ดิ
ผมก็ต้องพาไปโรงพยาบาลจ่ายค่ารักษาให้อีก
พลเรือเอกอะไรวะ
เปลืองตังค์ทำงานในมุ้งอะดีแล้ว
พลเรือเอกคูซันนะครับทุกคน
อ๋อ
เราจะไปตีพลเรือเอกคูซันกันนะครับว้าวบิน
ขอบคุณค่ะ กำลังชวนว่าที่เลยอะ
สวยไหมครับ ไปต่อ ไป
จะโดนกัดบ้างไหมล่ะ
อ่า
ไปตีพลเรือเอกคูซันกันนะครับ
ก็ โดนบ้างแล้วค่ะ
เอาไปทา เดี๋ยวแขนมันแผลขึ้นมาโทษผมอีก
เอองั้นเดี๋ยวค่อยทาก็ได้ค่ะ ใส่ถุงมือมันไม่ค่อยถนัด
ผมรู้นะว่าคุณคิดอะไรอยู่ จะให้ผมทาให้ใช่ไหม คุณนี่เจ้าเล่ห์มาก
ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะ งั้นทาเลยก็ได้ค่ะ
เอาเฮ้ย นี่ไงก่อนแล้วนะเองบอสจะเกิดไหมครับเนี่ยมันคอยจะไม่เกิดอ่ะ ไม่เกิดก็ขอฆ่าบอสอีกแล้วนะครับผมไม่มี Robux ขอตัวนะครับ
วงการผ้าเหลืองเฉาไม่เว้นวันหลวงปู่ดังจับนมล้วงของลับสีกาหน้าตาเฉยอ้างรักษามะเร็งส่วนลูกศิษย์โชว์กระดกดื่มฉี่หลวงปู่เชื่อรักษาได้ทุกโรค สาวกำแพงเพชรขนหัวลุกเจอดวงไฟประหลาดลอยตอนตี 3 นานนับ10 นาทีชาวบ้านเชื่อเป็นดวงไฟจากผีโพง
โย โคตรเท่อย่าจะตาย บั๊กแน่นอน จะเกิดมาครับเนี่ยบอสเนี่ยขอให้เกิดนะครับ บอสเกิดครับ ปะครับ เยอะรวมแบบเอาใหม่ มาเกิดแล้วไป บอสแกจะมาให้ฆ่าซะดี บอสตัวที่4นะครับ น้ำแข็งตื่นกับน้ำแข็งตื่นสู้กันนะครับ โอ้ย โอ้ ขอแป๊บครับผม โอ้ย นี่งั้นก็เอาไปกินต่อไป
ไขมันพอกตับลด
นี่
10% โทร 1 รีไวเซรั่มฟื้นบำรุง ดามบำรุง สูงสุด 70%
เยอะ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 แล้ว
ทำไมรินถึงทำแบบ
โอ้โหเกือบตายนะน่ะผมอะ แตก
จระเข้จะขาด
ไปบอสตัวสุดท้ายกันเลยครับ
ถ้ารินมีความสุข
บอสตัวสุดท้าย บอสตัวสุดท้ายผมขอ reset ตัวละครนะครับ
ผู้หญิงเรานะลูก ถ้าครั้งหนึ่งในชีวิต ได้ มีโอกาสพบกับใครสักคนหนึ่ง รัก ก็จริงใจกับเราอย่างแท้จริง
เพราะบอสตัวสุดท้ายอยู่ก่อนเนี่ยครับ
ถือว่าเป็นบุญอย่างที่สุดแล้วนะลูก
จะเกิดไหมเอ่ย
ขอให้ลูกทั้งสองรักกันยั่งยืน
บอสตัวนี้มีโอกาสดอกกุญแจด้วยนี่นา
ดูแลกันไปจนแก่จนเฒ่านะลูกนะ
เจ้าตัวนี้มันเหมือนมันจะมีเจ้าทะเลด้วยไม่ใช่เหรอครับ เออมันน่าจะมีเจ้าทะเลมาเป็นตัวช่วยด้วยนี่แน่ นี่เอาไปกิน
จะสวดให้หมด
โอ้ย น้อยนี่แน่ แค่แข็ง
จะเก็บศพไปก่อน
นี่แน่นี่
รอจนกว่า
ย้อย
กลับมาอยู่กันพร้อมหน้า กับครั้งสุด
ขออนุญาตเปิดหาที่สังเกตนะครับ ตอนแรกบอกว่าจะไม่เปิด ขอโทษนะครับ เจ้าทะเลต้องมาแล้วสิตอนเนี้ย มันต้องมาแล้ว เฮ้ย ไม่มาแล้วที โอ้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  ถึงมาผมสู้ไม่ได้แน่นอน 100% ผมมาคนเดียว ตอนแรกชอบตีกับเพื่อนครับ จบไปแล้วโอ้โหจะไปกี่โดนนะ เฮ้ย เจ้าทะเลไม่มาสักทีอ่ะ เกินไปเปล่า บอกเลย skill นี้ ไปเลยครับ จะตายยากโคตรๆเย้ขอ warp ขอใช้ skill ปิดท้ายเป็น เย้ warp บุ้มเฮ้ยไม่ตายเรียบร้อย เราเนี่ยจะตายเรียบร้อยแตก เอฟเอ็ม ทุกคนครับ เดี๋ยวขอสวยๆแล้วกัน ใน EP นี้ก็จบกันแล้วนะครับ 24 ชั่วโมงใน Blox Fruits ลาไปก่อนนะครับ นี่แน่บ๊ายบาย